อันนี้อันนี้แหลกซื้อดีเลยซื้อจังไงลอกอุนอัวลอกอุนอัวนะคะอภัยกันในขยโยแหละแขกหมานบ้านวอยังหลายใหญ่ห่างเดาฝากตอนพี่น้องเฮ้านะก็เป็นความมนต์ข่มซื่นหนึ่งพูดน้ำเพลงช้าๆแห่งใจสาวกาลยามงคลรัฐกาละกันค่ะสาวกาลยามนแฟนค่ะผู้สาวยาโสธรนฝากกอนพี่น้องเฮาสักก่อนกาละกันนะค่ะผลงานการระบปร ราพระเจ้าก็มู่ให้แกรอนสลากโดไมีมือดีบุญคุ้ม้บาต่างกับกดามัดานองสลากขอยงใสดต่อเถ่าสีหัวซากันกาละกันค่ะขอบคุสำหรับราวลน้ำใจด้วยกาละกันนะคะเราว่สิเป็นคทั้งดานพื้นที่เจอาาสำหรับป้าป๋าดานหน้าเวทียอะ สวพี่มองไปน้ำลายแค่กันนะันหละสาวน้อยพนเมืองฝากเสียงเพลงสู่อมไทยเป็น Come uh -huh.

ให้แฟนไปรักแอมเพียงนิดเส้นทางชีวิตบันเธอยัมไกลจะไม่ลืมคุณแฟนทำจนเหนโอกาสให้ให้แฟนสุขทางกายไทยคุณรกพุมไป ขอบคุณค่ะขอบคุณสลับแปลงว่านํำใสกันแล้วกันเ้อขึ้นลบมุมครับฉันอ้คุณพี่ขอให้รวยขอให้รวยกันลวกันนะคะอเสียงโปเบอร์ค้เสียงสวรรค์ค่ะสิ่งสำคัญคือแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องเข้ามือกันแล้วกันเนาะขอบคุณสลับทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณสำหรับคุณพอจะพาคุณแมเจอภาพกับไว้วางใจนะกกานทงานา้ นี้เบาดีได้เมื่อก่อนเลยเออจังสี่ละพอกันไม่เที่ยงงานเจนเหลนเจน นะคะฝากตอนพี่น้องเฮานะคะจังใดกแล้วแตการมือนีหายกะยาฟอตีดีกะยาฟงยองก็ถือว่าไปนลกในบ้านเป็นหวานในสวนน้ำในกาล,ลากันมือนีสาวกาะลยาค่ะเดินทางมาจากบริเวณที 100. ่หนึ่งร้อยหมู่สามขบานพุทธเมืองตบบงำบลฝ่านฮัวอำเภอขวังจังหวัดยโสธรผู้สาวยโสฝากตอนพี่น้องเจ้าจังหวัดศรีสะเกดเบอร์สุขสุขนจังใดกแล้วแตขอเร่งเชีแรงใจจากพี่น้องเฮานะคะซอยอุ้มซอยสูส้ซอยสนับสนุนน้ำในกาลากันค่ะอธิมีสาว มาเป็นประโยชน์่ะอาจารย์นักดนตรีเฮาลงสูนหากหาเสียงสะกอนกะล้วกันค่ะหาสูนหาเสียงหา ไปไหว้ธดาผัวกะละกันเดินไม่ยาเด้อรับสมัครคนโสดด้านหน้าเวทีนะคะตอดทรมาตอดทรมาหากันค่ะพี่น้องลา

ฝากสิ่งรออยลงไปเปลเป็นให้เร็วเ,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 เลี้ยนเถอไม่ไฟแจ้งออกเวลาการสเสดยงให้เป็นหยอนได้เลือก I'm oh. คือมาค้างค่าค่างเนี่ยเหนเนาะบารนี่ฟังขวัวให้ขว้สายหลายบาร์ตันนี่จังได้จังได็จังมาเห็นใ้น่องค่างบาร์ตันนี่น่องให้มากอยู่โอ้วมากาอยู่พราลอะบ่ลองอะไปเอาลองอะไรเจ่ะฮะไอยังโอ,อ,อ,อ้ยย่าเคยแพ้พาสดเจ่ยกล่องไปใส่หน้าบาร์เี่ยดเดี๋ยวหามองลงให้ก,หกบหน่อยร้อยลมจักบาลสกอตหาน

아.